ให้เสียงภาษาไทยโดย KoonKim Channel นี่นี่ยิงยิงยิงนี่นี่แน่เอาไปเลยเอาไปกิน เฮ้ย นายเฮ้ยอะไรถ้ากินหมูแป๊บเอ้ย โอ้ย ฮะลูกสุนหมดยังไงดีล่ะ อืมฮะ ไม่ไม่ไม่ นี่ฉันมาแล้วออกโลในการตีหัวอืมโฮงรันแล้วครับรอบนี้ เฮ้ยเฮ้ย นั่นเฮ้ย งั้นนี่มีจุดเกิดเหตุแน่ ตรงนั้นน่ะเหรอ ที่นี่น่าจะไม่มีซอมบี้อยู่นะ นั่นในกล่อง ต้องมีของที่หายากแน่นอน เฮ้ย ฮะ เฮ้ยนาย อ้าวขอบคุณที่ช่วยแต่ว่ามันน่ากลัวจริงๆ เอ้ยเอานี่เอาไปฉันให้ โอ้ขอบใจมากเลยเพื่อน นั่นคือ เออเออนั่น ซอมบี้ดีวะ อย่างนี้มันต้องยิง เออนั่นไงมาแล้ว ฉันเองฉันคือเดอะแฟต ชาติของเดอะแฟตดาบซามูไรสเต็ปกูหน่อยดู นี่นี่นี่เอาไปกินนี่ เฮ้อ ฮึฮึฮึเอาไปเอาคืนไปนี่นี่นี่ เฮ้ยผมช่วยแล้วยิงยิงยิง นี่แน่นี่แน่นี่แน่ เฮ้ยนั่นเออเฮ้ยเพื่อนฮะ เออ ทำไมมันเจ็บอย่างนี้ เออ เฮ้ยนายไม่เป็นไรนะเพื่อน ฉันไม่เป็นไร ฉันไม่เป็นไรจริงๆเฮ้ยนายนี่นี่นี่ เออฮะ เฮ้อ ฮะ ทำไมกัน เฮ้ยนายออกจากนี่ก่อนเลย ฮะได้ได้ได้ให้ได้ออกไป ตรงนี้ฉันจัดการเอง เฮ้ย โลกนี้มันช่างการลำบากซะแล้วสิ ฮะนั่นมัน น่าจะมีคนอยู่นะ ฮะ ฮะ เฮ้ยพวกมันนี่แล้วมาไม่ทันได้ไปหรอก ตามใจ นี่ นี่ นี่สเต็ปกูเฟี้ยวนี่ตลบหลังไงล่ะ เฮ้ยใครพามันมาวะ ที่ธนาคารน่าจะไม่มีใครอยู่แล้วนะ เออเฮ้ย นั่น เย้ เราเล่นแล้วขั้นเทพเลย ขั้นเทพจะขโมยนี่เอามาเอามาของฉันของฉันต่างหากล่ะ เฮ้ย นี่มันจะเอาเงินกันเหรอเนี่ย ซอมบี้นี่วะ เราคงต้องปกป้องกันหน่อยแล้วเฮ้ยนาย พวกเรารออยู่ เฮ้ย นี่คงต้องจัดการตัวเองกันแล้วพระเอกตัวจริง ดิงเฮ้ย วิ่งสิครับเออ นี่พวกนี้มันนี่จริงๆเลย โอ้ยโลกนี้ชักอยู่ไม่ได้แล้วสิ ฮะ โอ้ย หิวอีกแล้วโอ้ นี่ฮะ อ้าวเพื่อนไก่โอ้ขอบใจมาก เฮ้ยพวกพวก ฮะ โอ้ซอมบี้เต็มเลย นี่เอาอะไรล่ะ ก็ต้องลุยดิพวกถามได้ โปรดติดตามตอน หากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ซับสไครบ์ด้วยนะครับ